ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ 18 พฤษภาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้อะไรยังไงช่องถ่ายทอดสดรอบรองชนะเลิศลีกคัพบุรีรัมย์ปะทะกับหนองบัวพิช FC เมื่องานนี้ผู้ชนะเข้าชิงทันทีในการแข่งขันศึกฟุตบอลลีกคัพรีโวคัพฤดูกาล 2024 รอบรองชนะเลิศบุรีรัมย์พบกับหนองบัวพิช FC วันที่ 18 พฤษภาคมเวลา 19 นาฬิกาณ สนามแพทสเตเดียมติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางช่องทรูบอลไทย 1 ในครั้งนี้ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับใครจะได้เข้าชิงนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยดวลกับทีมชาติญี่ปุ่นในรอบชิงชนะเลิศโดยกันนี้สู้กับทีมชาติญี่ปุ่นอย่างสุดระทึกต้องไปตัดสินกันในถึงในช่วงดวลจุดโทษหาแชมป์ซึ่งทีมชาติญี่ปุ่นยิงจุดโทษได้แม่นยำกว่าสุดท้ายทีมชาติไทยคว้ารองแชมป์เอเชียเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์พร้อมกับคว้าตั๋วไปลุยฟุตซอลโลก 2025 เป็นครั้งแรกโดยความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยดวลกับทีมชาติญี่ปุ่นรอบชิงชนะเลิศคอมเมนต์แรกก็ได้บอกว่าวิธีการของไทยน่าทึ่งเป็นอย่างมากสู้กับทีมแกร่งอย่างญี่ปุ่นได้อย่างสูสีมากเลยนะคอมเมนต์ต่อมาฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไทยจะต่อกรกับญี่ปุ่นได้ดีขนาดนี้จากแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์ระดับท็อปเอเชียอย่างแท้จริงคอมเมนต์ต่อมาไทยเกือบชนะญี่ปุ่นในการคว้าแชมป์ได้แล้วคอมเมนต์ต่อมาความภาคภูมิใจของอาเซียนคอมเมนต์ต่อมาไทยมีเทคนิคชั้นเชิงการเล่นที่น่าทึ่งมากจริงๆจากแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะไทยแสดงสปิริตจนถึงวินาทีสุดท้าย คอมเมนต์ต่อมาฉันนับถือในความเป็นนักสู้ของไทยจากแฟนบอลมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาทีมไทยชุดนี้มีอนาคตสดใสพวกเขาเนี่ยพัฒนาได้อย่างรวดเร็วคอมเมนต์ต่อมาเมื่อไหร่เราจะเก่งได้เหมือนกับทีมชาติไทยจากแฟนบอลกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาฉันเชียร์ไทยพวกเขาสมควรได้แชมป์แต่ก็ยังยอดเยี่ยมอยู่ดีคอมเมนต์ต่อมาการเจอกับญี่ปุ่นไม่เคยง่ายเลยแต่ไทยก็ได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถจะต่อกรกับทีมระดับท็อปในครั้งนี้ได้ คอมเมนต์ต่อมาไทยเล่นอย่างมีวินัยและก็มีกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมดูแล้วสนุกมากเลยนะจากแฟนบอลอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาแม้ว่าไทยจะแพ้แต่พวกเขาชนะใจหลายคนเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมาฉันรอดูไทยในฟุตซอลโลกไม่ไหวแล้วพวกเขาจะทำให้หลายคนนั้นประหลาดใจในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาอาเซียนคนภาคภูมิใจในตัวของทีมชาติไทยพวกเขาเป็นตัวแทนของภูมิภาคได้อย่างยอดเยี่ยมในครั้งนี้เลยทีเดียวนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงบิ๊กป๋อมปลุกใจโต๊ะเล็กหญิงไทยสู้สุดใจศึกชิงเจ้าอาเซียน อะไรยังไงอุปนายกสมาคมนะผมกีฬานักฟุตบอลแห่งประเทศไทยกระตุ้นนะฮะฟุตซอลหญิงไทยให้สู้เต็มที่นัดสุดท้ายศึกชิงเจ้าอาเซียน 2025 ในครั้งนี้โดยการนี้ทางด้านของฝั่งบิ๊กป๋อมนะฮะอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยปลุกใจก่อนที่ทัพฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยก่อนทำการแข่งขันศึกฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบชิงชนะเลิศกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ 17 พฤษภาคมที่เมืองโฮฮอตประเทศจีนโดยบิ๊กป๋อมได้กล่าวบอกว่าก่อนจะมาเป้าหมายของพวกเราก็คือไปให้ไกลที่สุดแต่ณวันนี้พวกเราเนี่ยใกล้ตำแหน่งสูงสุดที่เชื่อได้เลยนะว่ามันไม่ไกลอีกต่อไปแล้วที่เราจะคว้าตัวมาหวังให้นักเตะทำหน้าที่อย่างเต็มที่เต็มความภาคภูมิใจร่วมจิตร่วมใจการต่อสู้ด้วยอย่างอดทนฐานะทีมชาติไทยหวังว่าเรานั้นจะเอาแชมป์กลับมาในบ้านให้จงได้เพื่อตอบแทนแรงเชียร์ของแฟนบอลชาวไทยทุกคนในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้สำหรับฟุตบอลฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2025 ที่เมืองฮอตประเทศจีนเมื่อคืนนี้นะฮะก็ถือว่าเรียกว่าไทยทำอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วก็ถือว่าพ่ายไปแบบน่าเจ็บใจนิดหน่อยนะฮะก็ถือว่าเป็นรองแชมป์ชิงชนะเลิศในนัดนี้ก็ให้กำลังใจพวกเขาและก็ไปเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อบ้านกันครับ อะไรยังไงงานนี้บาดามแป้งเผยดิวลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดมีปันสัญญาณที่บวกยืนยันสโมสรได้เงินสนับสนุนไม่น้อยกว่าเดิมอย่างแน่นอนโดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยได้ว่าการเจรจากับผู้สนใจประมูลลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกเป็นไปในเชิงบวกแต่ด้วยการประมูลระยะยาว 4 ปีตั้งแต่ฤดูกาล 2025 ถึง 2028 ทำให้ต้องใช้เวลาในการพิจารณาซึ่งเป็นเรื่องปกติโดยที่ผ่านมามีนัดเจรจากันหลายครั้งจนมีความคืบหน้าและการพูดคุยเป็นไปได้ด้วยดีมั่นใจมีข่าวดีในท้ายที่สุดในครั้งนี้อย่างแน่นอนโดยนอกจากนี้มาดามแป้งยังยืนยันนะว่าสโมสรสมาชิกทั้ง3ลีกเองนั้นจะสนับสนุนเงินขั้นต่ำไม่น้อยกว่าฤดูกาล 2024 อย่างแน่นอนนะพร้อมขอให้เชื่อมั่นนะว่าแม้ปัจจุบันสมาคมกีฬาจะต้องเผชิญกับวิกฤตทางการเงินอย่างหนักและก็หนี้สินรัดตัวหลังแพ้คดีสยามสปอร์ตจากผู้บริหารชุดเก่าแต่ขอให้สโมสรสมาชิกมั่นใจในตัวของแป้งว่ายังคงสามารถบริหารการจัดการของสมาคมกีฬาฟุตบอลและการจัดการแข่งขันไทยลีกได้อย่างแน่นอนขอให้ทุกคนช่วยการสนับสนุนการทำงานของสมาคมกีฬาฟุตบอลในยุคนี้กันต่อไปนะขณะที่ปัจจุบันมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ยังคงได้จ่ายเงินสนับสนุนให้กับสโมสรสมาชิกครบทั้ง3ลีกแล้วเสร็จตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคมรวมแล้วเป็นเงิน 280 ล้านบาทแบ่งเป็นไทยลีก 1 สโมสรละ 10 ล้านบาทไทยลีก 2 สโมสรละ 3 ล้านบาทและไทยลีก 3 สโมสรละ 1 ล้านบาทนับเป็นเรื่องเครื่องการันตีนะว่าสมาคมไม่เคยละทิ้งหน้าที่การดูแลความเป็นอยู่ของสโมสรสมาชิกโดยความเข้าใจในสภาพเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นที่ส่งผลต่อทีมในการทำทีมปัจจุบันนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้มาดามแป้งจัดให้นะฮะเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโค้ชโอรับเสียดายที่โต๊ะเล็กหญิงไทยชวดแชมป์เอเชียหนแรกในครั้งนี้ โดยการนี้กุนซือโต๊ะเล็กชบาแก้วเปิดใจหลังพ่ายเกมพ่ายจุดโทษญี่ปุ่นชวดแชมป์ฟุตซอลหญิงเอเชีย 2025 โดยโค้ชโอธนาธรสันทนประสิทธิ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยได้เปิดเผยหลังการแข่งขันฟุตซอล AFC Women ฟุตซอลอาเซียนคัพ 2025 รอบชิงชนะเลิศที่ลูกทีมปราชัยในการดวลจุดโทษตัดสินแชมป์กับทีมชาติญี่ปุ่นสกอร์รวมแล้ว 5-6 หลังเสมอในเวลา 3-3 จบด้วยการเป็นรองแชมป์ไปอย่างน่าเสียดายหลังจบเกมโค้ชโอก็เปิดเผยบอกว่าเสียดายที่โอกาสที่เราจะได้แชมป์ในครั้งนี้แต่ภูมิใจในตัวเด็กๆทุกคนครึ่งแรกเนี่ยเป็นเกมที่อึดอัดหน่อยในช่วงแรกนะเพราะญี่ปุ่นมาดีในการกดดันใส่เราในแดนบนแต่เราเองนั้นบอกให้น้องในทีมพยายามเล่นบอลกับพื้นเยอะๆแต่เราเองก็มาพลาดกันเองจนเสียประตูแรกผมพยายามบอกนักกีฬาทุกคนให้พยายามจะดึงสมาธิของตนเองนั้นกลับมาและสามารถทำได้ดีจนตามตีเสมอได้ครึ่งหลังเรามาโดนนำอีกแค่ขาดสมาธิในเกมนิดเดียวแต่เราเองก็สามารถจะดึงกลับมาได้เร็วในครึ่งหลังจนตีเสมอเขาส่วนเรื่องเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะฮะนักกีฬาอาจจะเกรงนิดหน่อยเราต้องยอมรับนะว่าเราไม่ได้คิดถึงในการยิงจุดโทษเราคิดแค่ว่าเราสามารถยิงเป็นแชมป์ในช่วงต่อเวลาหรือในเวลาปกติได้แต่พอจุดโทษนักเตะบางคนก็ไม่กล้าที่จะยิงจุดโทษเลยต้องส่งคนที่มีความมั่นใจที่สุดไปทำหน้าที่ในครั้งนี้ สำหรับฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยจะเดินทางกลับทันทีโดยจะถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิในวันพรุ่งนี้นะฮะโดยเวลาเที่ยงคืน 50 นาทีซึ่งหลังจากนี้ไปจะมีการประชุมแผนเพื่อจะเก็บตัวฝึกซ้อมเตรียมความพร้อมก่อนเกมการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ระหว่างวันที่ 21 พฤศจิกายนถึงวันที่ 7 ธันวาคมในครั้งนี้กันต่อไปนั่นเองนะ ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ในครั้งนี้กันด้วยนะครับสู้ๆนะฮะทีมชาติไทยของเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงชลบุรี FC จ่อได้นายด่านทีมชาติฟิลิปปินส์มาเฝ้าเสานะเมื่องานนี้ทางชลบุรี FC ทีมน้องใหม่ของศึกที1นะฮะก็ในฤดูกาล 2025 เตรียมจะได้เควิน เรเมนโดซานายด่านจากคณะของฝั่งสโมสรเปอร์ซิบปันดุงทีมในลีกสูงสุดของอินโดมาเสริมทัพโดยนายด่านลูกครึ่งเดนมาร์กฟิลิปปินส์ในวัย 30 ปีเจ้าของความสูง 187 เซนติเมตรเกิดที่เมืองเฮอริงประเทศเดนมาร์กตัดติดทีมชาติฟิลิปปินส์ครั้งแรกเมื่อปี 2021 นะฮะลงเล่นไปแล้วมากถึง 13 นัดและก็อยู่ในชุดในการคว้าอันดับ 3 ศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 50 จังหวัดสงขลาเมื่อปี 2024 ในครั้งนี้ โดยเจ้าตัวมีข่าวเชื่อมโยงนะว่าจะมาร่วมนะครับ โยกย้ายมาร่วมทัพชลบุรีในฤดูกาลหน้าและหากว่าเดี๋ยวนี้สำเร็จลุล่วงได้ดีเชื่อว่าเจ้าตัวนั้นก็น่าจะได้เป็นมือหนึ่งของทีมในยุคของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นแม่ทัพคนใหม่สำหรับทางด้านของทางการค้าแข้งของเควินเรเมนโดซาก็อยู่กับทางด้านของไวโบรก FF จากเดนมาร์ก คาราจีรี IF จากเดนมาร์ก ริงกระบอง FIF จากเดนมาร์ก ทริสเตช FC จากเดนมาร์ก AC โฮเซนจากเดนมาร์ก โฮบีโกเบจากเดนมาร์ก เวนดิเซ่ FF จากเดนมาร์ก โคราบลุมพีซิตี้ FC จากทางด้านของมาเลเซียในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ 18 พฤษภาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ